สวัสดีครับ ผมเบียร์ วิสารออโต้คาร์ครับท่านผู้ชม วันนี้ผมอยู่กับรถ Toyota FORTUNER ครับ สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อน สอง ล้อ ปี สองพันสิบแปด เป็นโฉม Minor Change แล้วครับ รถคันนี้มีดิสเบรก สี่ ล้อแล้วนั่นเองครับท่านผู้ชม เป็นสีเทาดำครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสน กับอีก สี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับ คู่มือกุญแจสำรองยังอยู่ครบๆเลยนะฮะ และที่สำคัญรถคันนี้เข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับผมเช็คประวัติแล้วนะฮะ ทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลเนี่ยเขาเข้าศูนย์เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยครับท่านผู้ชมถือว่าดีมากๆเลยครับ รถคันนี้นะฮะตอนที่ออกห้างป้ายแดงเขามีค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ วันนี้วิสารออโต้คาร์ขาย เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประหยัดไป สี่แสน กว่าบาทเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะรายละเอียดของรถคันนี้ว่ามีความพิเศษอย่างไรกันบ้าง ทุกซอกทุกมุมในสไตล์ของเบียร์วิสารออโต้คาร์ไปรับชมได้เลยครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ ดอท คอม
นี่คือด้านหน้าครับท่านผู้ชมนะฮะของเจ้า FORTUNER สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อน สอง ล้อคันนี้นะฮะไฟหน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับท่านผู้ชมมีไฟ Daytime Running Light มาให้นะครับไฟตัดหมอกเนี่ยก็เป็น แอล อี ดี นะฮะจะมีแค่ไฟเลี้ยวครับท่านผู้ชมนะฮะที่เป็นหลอดไส้นะครับอ่านอกนั้น แอล อี ดี หมดเลยนั่นเองครับกระจังหน้าก็เป็น สาม ชั้นโครเมียมแบบนี้เลยครับโลโก้ Toyota ใหญ่ๆอยู่ตรงกลางนะฮะกทเขาผมว่ามันสวยดีนะท่านผู้ชมเจ็ดกทนะฮะแปดสามห้าแปด แปดหน้าแปดหลังนะฮะเนี่ยถ้าเป็นคนจีนนะฮะน่าจะชอบครับ รถคันนี้เป็นสีเทาดำครับท่านผู้ชม สีรถเนี่ยนะฮะมีความเรียบร้อย มีความเรียบร้อยในที่นี้นะฮะผมสันนิษฐานว่าไม่ไม่ใช่สันนิษฐานดิต้องบอกว่า เจ้าของเดิมเขาเก็บรายละเอียดมาแล้ว เก็บสีเก็บรายละเอียดมาแล้วนะฮะพวกริ้วรอยขูดขีดสะเก็ดหิน เก็บมาเรียบร้อยหมดแล้วเพราะว่าถ้ารถวิ่งมา หนึ่งแสน กิโล มันจะเนี้ยบแบบนี้เลย เป็นไปไม่ได้ครับท่านผู้ชมนะฮะ มันต้องมีรอยกันบ้าง แบบนี้มันเนี้ยบเลย ก็แสดงว่าเขาเก็บมาแล้วนั่นเองครับ รถเพิ่งเข้านะฮะ ถึงผมเมื่อเช้านี้ตอนนี้ช่วงเวลาเย็นๆนะครับ จะค่ำแล้ว ผมรีวิวเลยนะฮะ เพราะว่ารถมันพร้อมขายจริงๆครับท่านผู้ชม อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมจะเปิดฝากระโปรงแล้วก็ดูห้องเครื่องเลยครับ อ่าเห็นไหมฮะท่านผู้ชมนี่ผมสตาร์ทรถอยู่นะครับ เครื่องยนต์ก็เดินนิ่งๆเรียบๆเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ ห้องเครื่องก็ยังมีคราบฝุ่นคราบอะไรอยู่นะครับ นี่คือยังไม่ได้เก็บรายละเอียดครับท่านผู้ชม ดูฝากระโปรงหน้าก่อนเลยนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมครับ สติกเกอร์เม็ดองเม็ดอาร์คนะฮะชัดเจนเลยเห็นไหมฮะ ยังคงอยู่เดิมๆนี่ ลูกยางยังอยู่เห็นไหมฮะเส้นนี้แล้วก็ฉนวนกั้นความร้อนยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆเลยครับผม ทีนี้มาดูความเดิมนะฮะของฝากระโปรงกันหน่อย นะฮะฝากระโปรงเดิมเนี่ยนะฮะจะมีโลโก้โตโยต้าอยู่ตาปั๊มอยู่ครับท่านผู้ชมเห็นไหม อ่าเห็นไหมครับ ทีนี้มาดูน็อตนะฮะท่านผู้ชม รถคันนี้น็อตขยับมาแล้วนะฮะท่านผู้ชมเคยเก็บสีมาแล้วนะฮะอย่างที่บอกไปครับมีรอยขันมีรอยไขแล้วนะฮะแต่ก็คือมันเป็นเรื่องปกติครับท่านผู้ชมในการเคลมประกันในการเก็บสีนะฮะเรื่องปกติ จะดูลึกๆว่านะฮะน็อตฝากระโปรงขยับออกมาแล้วเนี่ยมันชนหรือเปล่านี่คือใจความสำคัญต่อจากนี้จะพาดูครับท่านผู้ชมอ่ะเริ่มกันที่แก้ม แก้มนะฮะเนี่ยฮะเดิมๆเห็นไหมครับท่านผู้ชมมีรอยเม็ดอาร์คอยู่นะฮะแล้วก็ไล่เรียงไปที่คาน เห็นไหมฮะนี่คือคานด้านหน้านะท่านผู้ชมมีเม็ดอาร์คอยู่เห็นไหมเออคานด้านข้างพูดผิดนะครับไล่เรียงมา จนถึงคานด้านหน้านะฮะจะมีน็อตเชื่อมต่ออยู่หนึ่งตัวนะเห็นไหมนี่คานหน้ากับคานด้านข้างเชื่อมต่อกัน แล้วดูคานด้านหน้านี่ ดูเข้าไปนะฮะในรูกลมๆจะมีอักษรนะฮะตาปั๊มภาษาอังกฤษตัว อาร์ อยู่นั่นเองครับท่านผู้ชม แล้วก็ไล่ไปนี่ลูกศร เห็นไหมอ่าคานเดิม สังเกตให้ดีครับ FORTUNER โฉมนี้และนี่หม้อน้ำ จากโตโยต้านะฮะหม้อน้ำเดิมหม้อน้ำแท้ครับอ่ากระเดื่อง ฝากระโปรงก็ยังอยู่ในสภาพที่เดิมๆครับไล่มาเจอลูกศรอีกหนึ่งตัว เห็นไหมฮะ อ่าแล้วก็นี่ ในรูกลมๆนะฮะมีตัวอักษรตัว แอล นั่นเองครับท่านผู้ชมแล้วก็ไล่ไป นะฮะไล่ไปที่คานนี่คือความเดิมนะฮะพอมาถึงแก้มด้านซ้ายท่านผู้ชม พอมาถึงแก้มด้านซ้ายจะเห็นแผ่นเพจอยู่นะฮะท่านผู้ชมหมุดต้องเดิมๆแบบนี้นะฮะนะหมุดเดิมๆนะครับเห็นไหมฮะแล้วรถเนี่ย อ่าเดี๋ยวนะแผ่นเพจเนี่ยมันจะบอกเลขเครื่องเลขถังหมดเลยนะครับท่านผู้ชมและนี่ปีสองพันสิบแปดแท้ๆนะฮะเห็นไหมหนึ่งแปดไม่ใช่ลากจดครับท่านผู้ชมอ่า อันนี้ดูแก้มหน่อย นี่ ดูแก้มหน่อยก็เดิมๆนะท่านผู้ชมไม่แกะไม่ถอดไม่ขันนะฮะสภาพเดิมๆน็อต ยึดฝากระโปรงมีรอยขยับมาแล้วนะฮะเหมือนกันกับฝั่งนู้นดูเข้าไปในซอก ดูเข้าไปในซอกนะฮะอ่า กล้องอาจจะไม่เห็นนะฮะแต่ลูกค้าท่านใดที่มาหาผมแล้วผมจะพาดูเลยนะฮะอย่างละเอียด ว่า รถที่มันฝากระโปรงน็อตขยับมาแล้วเนี่ยต้องดูส่วนไหนนะฮะก็อย่างที่บอกไปดูคาน ด้านบนนะฮะแล้วก็คานด้านล่าง อ่า รอผมนิดได้ไหมท่านผู้ชมเนี่ยผมแกะให้ดูเลยอ่ะ แกะให้ดูเลย เฮ้ยเราเคยแกะในทุกๆคลิปคลิปนี้จะไม่แกะได้ยังไง เราเคยแกะในทุกๆคลิปใช่ไหมฮะช่างภาพ คลิปนี้ไม่แกะไม่ได้ นี่ แกะเลยนะฮะผาพลาสติก มันก็จะเป็นหมุดอย่างนี้ครับท่านผู้ชม เนี่ยแกะง่ายถอดง่ายนะเห็นไหมลงทุนเลยนะมือดำเลย <laughs> แต่เพื่อความสบายใจนะฮะดูต้องดูแบบนี้เลย อ่า นี่เห็นไหมคาน อ่าเดิมๆเห็นไหมฮะนี่มีตัวอักษรอยู่นี่ตัว บี เห็นไหมครับ อ่าแล้วดูลงไป มันจะมีคานด้านล่างอยู่ มันจะมีคานด้านล่างอยู่นะฮะเป็นเหล็กกล่อง เป็นเหล็กกล่องสีดำนะฮะ แล้วก็เหล็กกล่องตัวนี้นะฮะจะมีน็อตยึดติดอยู่กับหัวแชสซีนะฮะทั้งสองข้าง รถคันนี้ผมดูแล้วนะฮะนี่เขาเรียกว่าคานล่างรถคันนี้ไม่มีชนแน่นอนครับท่านผู้ชม ฟันธงครับ จะเอารถคันนี้ไปตรวจสอบที่ศูนย์บริการของโตโยต้าสาขาไหนก็ได้ยินดีจะเอาช่างมาดูก็ได้ยินดีนะฮะผมเขียนในสัญญาซื้อขายระบุให้ด้วยครับท่านผู้ชมว่ารถคันนี้ไม่มีชนแน่นอนนะฮะจากประสบการณ์ที่ดูผมรับประกันครับ ท่านผู้ชมนี่คือล้อครับนะฮะของ FORTUNER คันนี้นี่คือแม็กมาจากโรงงานเลยนะฮะลายเป็นแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมรถคันนี้นะฮะมาพร้อมกับยางดันลอปนะครับท่านผู้ชมขนาดของยางก็ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับปีของยางนะฮะสัปดาห์ที่ สี่สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบ ดอกยางเนี่ยยังลึกๆเลยเอาปากกาเข้าได้เลยท่านผู้ชมขนยางก็ยังมีอยู่ภายในหนึ่งปีนะฮะผมคิดว่ารถคันนี้ยังไม่ต้องเปลี่ยนยางครับท่านผู้ชม อ่ะ ดูภายในกันหน่อยครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะดูช่วงโช้คช่วงซุ้มล้อนะฮะเห็นไหมเดิมๆเลยนะครับเดิมสนิทเลยนะครับสภาพดีจริงๆครับท่านผู้ชมคันนี้ มาต่อกันที่นะฮะกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวก็สวยงามครับท่านผู้ชมอ่า มือเปิดนะฮะเป็นโครเมียมมาพร้อมกับระบบ smart keyless นะครับท่านผู้ชมสวยงามนะฮะอ่าต่อไปดูโครงสร้างเลยครับ เปิดปุ๊บนะฮะดูโครงสร้างเลยประตูบานแรกนะครับนี่เอาเล็บจิก ต้องเป็นรอยแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะสวยงาม เดิมๆอ่า มาลงมาชายล่างนะฮะก็ต้องเอาเล็บจิกนะฮะให้เป็นแบบนี้เดิมๆอีกเหมือนกันครับท่านผู้ชม อ่า กล้องแพนเข้ามาที่ซอกนะฮะอ่าดูซอกดูอะไรนะฮะนี่คือความเดิมนะครับของรถคันนี้ ลงมาดูตรงอ่า นี้หน่อยดูใต้หน่อยท่านผู้ชมเห็นไหมอ่าตรงแป้นคันเร่งแป้นเบรกนะครับ พรมซับในหัวน็อตนะฮะใสๆไม่มีสนิมครับท่านผู้ชมเดิมๆนะฮะรถคันนี้ไม่ลุยน้ำไม่จมน้ำครับท่านผู้ชมผมต้องพาดูตรงนี้นะฮะอ่าเพราะว่ารถลุยน้ำจมน้ำมาเนี่ยจะต้องมีสนิมนะฮะแล้วก็พรมเนี่ย ก็จะไม่ใช่สภาพนี้ครับอ่ะ ดูกระดูกงูหน่อยนี่ ดูเม็ดอาร์คนะฮะดูโครงสร้างรถคันนี้อ่า เดิมๆนะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะชัดเจนเลยครับอ่าเม็ดอาร์คไล่เรียง สวยงามมาดูชายล่างหน่อย นี่ รถดูด้านบนแล้วก็ต้องดูด้านล่างด้วยนะฮะชายล่างก็เม็ดอาร์คไล่เรียงของแท้นะท่านผู้ชมไม่ใช่ของทำใหม่อ่าสวยงามครับที่เสาบี ดูน็อตหน่อยดูน็อตหน่อยดูน็อตบานพับหน่อยนะฮะเห็นไหม น็อตบานพับประตูบานถัดไปตัวล่างตัวบนนะฮะเห็นไหม เดิมๆครับท่านผู้ชมสวยงามอ่า บานแรกผ่านไปมาบานที่สอง เปิดมาดูโครงนี่เอาเล็บจิก เห็นไหมครับ ประตูเดิมจะต้องเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมอ่าดูชายล่าง เห็นไหมครับสวยงาม อ่าชัดเจนครับ นี่แกะเลยนะฮะดูเม็ดอาร์ค ผมต้องการนำเสนออะไรที่มันชัดเจนครับท่านผู้ชมนะฮะดูให้ชัวร์ไปเลยนะฮะ เรียกง่ายๆว่าดูรถกับผมเนี่ยนะฮะดูคลิปจบเนี่ยคุณคุณตัดสินใจได้เลยว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ นะครับอ่า ไล่เรียงเห็นไหม ชายล่างสวยงามนี่ดูกรประตู นะเห็นไหมหมุดเดิมๆใสๆเลยไม่แกะไม่ถอดครับท่านผู้ชม มาถึงสะโพก ฟังเสียง อ่าต้องบางๆแบบนี้ครับท่านผู้ชมนี่เดิมอ่ามาถึงท้ายรถครับ ท้ายรถก็สวยงามนะฮะเห็นไหมท่านผู้ชมไฟท้ายไฟเบรกเนี่ยเป็น แอล อี ดี เลยนะครับ ไฟเลี้ยวนะฮะแล้วก็ไฟถอยหลังเป็น หลอดไส้นะครับท่านผู้ชมอ่าสวยงาม มีโลโก้นะฮะที่โครเมียมแบบนี้เลย FORTUNER นี่โลโก้ Toyota นะครับอ่า กล้องมองหลังซ่อนอยู่ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมสวยงาม อ่ะ ดูโครงสร้างเลย คันนี้ไม่มีเตะนะ ไม่มี อ่าแต่เป็นประตู ไฟฟ้านะฮะฝาท้ายไฟฟ้าครับท่านผู้ชมอ่าสั่งที่ คอนโซลได้นะฮะรีโมทได้นะครับอ่า นี่ครับ เนี่ยกดตรงนี้ก็ปิดครับท่านผู้ชมอ่ะ ดูความเดิม เอาเล็บจิก เห็นไหมกล้อง เห็นไหมอ่า ชัดเจนนะครับสวยงามเดิมๆอ่ะ แผ่นเข้ามาที่นี่เลยนะฮะน็อตยึดฝาท้ายเห็นไหมฮะต้องเดิมๆแบบนี้เลยนะฮะเห็นไหมแล้วนี่ดู ดูท้ายรถเม็ดอาร์คไล่เรียงรอยเชื่อมต่างๆนะฮะร่องน้ำรางน้ำ สวยงามอ่าอีกฝั่งหนึ่ง เห็นไหมครับ เหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมน็อตไม่ขยับครับนี่แล้วก็นี่รอยเชื่อมนะฮะที่ เห็นไหมเม็ดองเม็ดอาร์ครอยเชื่อมต่างๆนะฮะที่รางน้ำร่องน้ำเดิมเดิมเดิมสนิทครับท่านผู้ชมสวยงามท้ายสวย และนี่คือด้านท้ายของเขานะฮะอ่าสภาพเนี่ยยังใหม่อยู่เลยท่านผู้ชมเห็นไหม ยังใหม่อยู่เลยนะ เบาะก็เป็นเบาะแถวที่สามแบบแขวนนะฮะท่านผู้ชม ไอตัว สองจุดสี่ เนี่ยนะฮะภายในจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับท่านผู้ชมอ่ะและนี่ อุปกรณ์อยู่ตรงนี้ นี่ อุปกรณ์พวกแม่แรงนะฮะอุปกรณ์ขันไขขันล้อแล้วก็มี power outlet นี่เวลาที่เราไปปิกนิกต่างๆได้นะฮะตรงนี้เก็บของได้เยอะครับท่านผู้ชม ได้เยอะเลยได้เยอะเลยนะฮะ Toyota Fortuner อ่ะดูโครงสร้างแถบซ้ายกันต่อครับ ตัวบานแรกเลย เอาเล็บจิก เดิมๆต้องเป็นแบบนี้ อ่าชายล่าง เห็นไหมครับ เดิมสนิท สวยงาม อ่านี่เม็ดอาร์ค ชัดเจนนะท่านผู้ชม สวยงามอ่า โอเคมาดูชายล่าง เห็นไหมครับ ไล่เรียงเลยนะฮะสวยงาม ไปบานสุดท้ายครับท่านผู้ชม อ่า นี่เป็นรอยเลยเห็นไหม อ่ามาชายล่าง เห็นไหมครับ ชัดเจนอ่า เม็ดอาร์คหน่อย อืมเห็นไหมครับ ไล่เรียงนะฮะเรียงตัวสวยกลมอ่าสวยงาม ดูชายล่างหน่อย เห็นไหมครับ ไล่เรียงเลย นะฮะนี่แล้วก็น็อตยึดเห็นไหมครับ บานพับตัวล่างตัวบนนะครับสวยงาม โอเคดูหลังคากันหน่อย โอเคท่านผู้ชมหลังคาก็สวยงามนะฮะมีครีบฉลามด้วยนะครับรถคันนี้ผมดูรอบคันแล้วนะฮะ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อนสองล้อปี สองพันสิบแปด สีเทาดำนะฮะหรือเขาเรียกกันว่าสีเทานกพิราบ บอดี้สวยครับท่านผู้ชมไม่มีชนเนี่ยแน่นอนนะฮะดูด้วยตาแล้วมือก็คำแล้วนะฮะผมรับประกันครับผม โอเคครับท่านผู้ชมผมเข้ามานั่งในห้องโดยสารนะฮะของ Fortuner สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อนสองล้อภายในก็อย่างที่บอกไปครับเป็นเบาะสีน้ำตาลแผงข้างประตูก็มีแซมหนังสีน้ำตาลนะฮะก็สีดำ หลังคาเนี่ยนะฮะอ่าเพดานเนี่ยจะเป็นสีเบจหรือว่าสีครีมนั่นเองครับท่านผู้ชมต้องบอกว่าเออสภาพใหม่นะสภาพใหม่ กลิ่นก็ใหม่นะฮะดูดีเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมเจ้าของเดิมน่าจะ เป็นคนรักษารถนะฮะอ่าเป็นอย่างดีเลยครับท่านผู้ชมเบาะหนังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆเลยเห็นไหมฮะ อ่า สวยงามนะฮะ legroom เหลือๆ headroom เหลือๆนะฮะท่านผู้ชม กระจกไฟฟ้านะฮะขึ้นลงอัตโนมัติทั้งสี่บานนะครับอ่ามีกระเป๋าจิงโจ้มาให้มีที่ห้อยถุงแกงนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็ตรงนี้สามารถที่จะเสียบปลั๊กไฟบ้านได้มี power outlet ให้นะฮะสบายๆนะครับเรียกว่าครบครันนะฮะแอร์อยู่ตรงกลางช่องแอร์ก็ตรงตำแหน่ง มีที่เท้าแขนให้นะอ่าตัวนี้เป็น soft touch นะวางแก้วน้ำได้วางขวดน้ำได้สองใบนั่นเองอ่าความรู้สึกต้องบอกเลยว่าประทับใจในเรื่องของความสะอาดนะฮะแล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่เยี่ยมครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปต่อด้านหน้ากันครับโอเคครับท่านผู้ชมผมเข้ามานั่งในตำแหน่งของผู้ขับขี่แล้วนะฮะก็ต้องบอกว่าสภาพใหม่ครับนะฮะดูดีทีเดียวเลยผมเริ่มจากแผงข้างประตูก่อนนะฮะนี่คือที่เท้าแขนนะฮะบุหนังนุ่มๆอ่ากระจกไฟฟ้าอัตโนมัติทั้งสี่บานนะฮะมีเซ็นทรัลล็อกมีล็อกกระจกนะครับอ่ามีพับกระจกแล้วก็ปรับกระจกซ้ายขวานะท่านผู้ชมมือเปิดก็เป็นโครเมียมนะฮะสวยงามด้านล่างนี่ก็ใส่แก้วน้ำได้นะใส่ขวดน้ำได้ครับท่านผู้ชมแล้วก็พร้อมกับลำโพงอ่ามาต่อกันที่เบาะไฟฟ้าครับท่านผู้ชมที่ผมนั่งอยู่นะฮะเป็นเบาะสีน้ำตาลนะตรงนี้ก็มีทรุดบ้างนะฮะเล็กน้อยนะครับถือว่ารับได้ครับท่านผู้ชมนี่แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าแต่ที่สำคัญดูทางขึ้นครับท่านผู้ชมพลาสติกตัวนี้เห็นไหมฮะเป็นคนรักษารถมากครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมเคยเจอนะฮะเนี่ยตรงเนี้ยมักจะเยินครับท่านผู้ชมแต่คันนี้ยังอยู่ในสภาพที่ดีครับอ่าตามมือผมมาเลยนะฮะนี่มือเปิดฝากระโปรงหน้าอยู่ตรงนี้นะฮะถังน้ำมันนะครับอ่า power door off นะครับแล้วก็เปิดท้ายไฟฟ้าขยับขึ้นไปก็เป็น push start นะฮะอ่าอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมสวยงามเข้าไปที่เรือนไมล์เลยฮะท่านผู้ชมเริ่มกันจากวัดรอบนะครับอยู่ด้านซ้ายเห็นไหมฮะอ่าแล้วก็เกจความร้อนตรงกลางก็จะเป็นค่าต่างๆนะฮะตำแหน่งของเกียร์อุณหภูมิด้านนอกนะครับอ่าแล้วก็เลขไมล์เห็นไหมครับ หนึ่งแสนสี่พันแปดร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรนะฮะผมรับประกันเลขไมล์ครับถัดมานะฮะก็คือจะเป็นเข็มไมล์นะครับมีตัวเลขให้ถึงสองร้อยนั่นเองครับแล้วก็เกจน้ำมันครับท่านผู้ชมขยับออกมาก็คือจะเป็นพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะฮะตัดขอบด้วยลายไม้นะฮะด้านบนแล้วก็มี paddle shift ด้วยเห็นไหมฮะสำหรับคนที่ขับรถเก่งๆเนี่ยพวงมาลัยยังอยู่ในสภาพที่ดีเลยเห็นไหมฮะท่านผู้ชมอ่าดีมากๆเลยนะฮะเห็นไหมไม่มีถลอกไม่มีอะไรเลยนะฮะเป็นพวงมาลัย multifunction สามก้านนะครับโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางพร้อมแต่แอร์แบ็กด้วยนะฮะอ่ารับสายวางสายได้นะฮะมี cruise control ครับท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวไปต่อกันที่ตรงกลางกันต่อครับ โอเค เริ่มจากเพดานก่อนนะท่านผู้ชมไม่มีรอยเจิมรอยยันนะฮะ สภาพดีมากๆ ที่บังแดดก็มีไฟนะฮะ ทั้งสองข้างด้านซ้ายเนี่ยยังเป็นพลาสติกอยู่เลยนะครับ อ่า นี่ไฟส่องแผนที่เป็น แอล อี ดี ด้วยนะ อ่า ที่ใส่กรอบแว่นกระจกมองหลัง อ่า คอนโซลนะฮะ เป็นสีดำพลาสติกครับท่านผู้ชม ขยับลงมาเป็นนาฬิกาช่องแอร์นะฮะ แล้วก็ไฟฉุกเฉินครับ ถัดลงมาอีกนะฮะ จะเป็นหน้าจอแสดงผลนะครับ Navigator ได้ใส่ ซี ดี ใส่ ดี วี ดี ได้ครับท่านผู้ชม เป็นกล้องมองหลังได้ด้วย นี่เห็นไหม เชื่อมต่อกับบลูทูธนะฮะ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้เลยครับท่านผู้ชม อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นบุหนังนุ่มๆ Fortuner เปิดมาก็เป็นเก๊ะใส่ของทั้งด้านบนและก็ด้านล่างนั่นเองครับ อ่า สวยงาม ขยับลงมานะฮะ จะเป็นระบบทำความเย็นนะครับท่านผู้ชม เป็น แอร์ออโต้นะฮะ อ่า ไม่ได้แยกอิสระซ้ายขวาครับ ตรงนี้ใส่ของได้กระจุกกระจิกนะฮะ มี power outlet หนึ่งช่อง ยู เอส บี หนึ่งช่องนะฮะ อ่า แล้วก็ใส่ของใส่อะไรได้ คอนโซลเกียร์เป็นลายไม้นะท่านผู้ชม เปิดมาก็ใส่แก้วน้ำได้ สองใบ ใส่ขวดน้ำได้สองใบ หัวเกียร์นะฮะ เป็นเหมือนแก้วแชมเปญนะนะ ประมาณนี้ อ่า หุ้มหนังนะฮะ เป็นเกียร์แบบขั้นบันได หก จังหวะครับท่านผู้ชม เบรกมือไม่ใช่ไฟฟ้า Fortuner ต้องเป็นแก๊กๆแบบนี้ครับท่านผู้ชม โหมดการขับขี่นะฮะ มีด้วยกันสองโหมดครับ Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะฮะ มีการลื่นไถลมาให้ด้วย แล้วก็นี่ที่เท้าแขน เปิดมาก็ใส่ของได้กระจุกกระจิก อ่า ใส่ป๋องเบียร์ได้ <laughs> โอเค โดยรวมเนี่ยต้องบอกว่าใหม่นะฮะ ใหม่ ไม่มีตรงไหนสึกหรอเลยนะฮะ แอร์เย็นเร็วมาก ขั้นตอนต่อไปไปทดลองขับกันครับ โอเคครับท่านผู้ชม ออกถนนใหญ่กับเจ้า Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อนสองล้อนะฮะ ผมมาในโหมดของ Power นะ อ่า ใช่ไหม Power Mode นิ่งนะฮะ เงียบ ช่วงล่างแน่น เนี่ย รู้ รับรู้ได้เลยนะฮะ รถยังใหม่อยู่ ยางก็ใหม่นะครับ ภายในสะอาดสะอ้าน พวงมาลัยจับกระชับมือนะฮะ เบาะนั่งสบายนะฮะ มองคันด้านหน้าได้ไกลเลยท่านผู้ชมเห็นไหม อ่า เพราะว่าเป็นรถที่สูงนั่นเองครับท่านผู้ชม กระจกซ้ายขวาก็ใหญ่นะฮะ มองได้เต็มตาชัดเจน ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับท่านผู้ชมให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดนะฮะอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะฮะ ที่ หนึ่งพันสองร้อย รอบถึง สองพัน รอบต่อนาทีครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะนั่นเองครับ อัตราบริโภคน้ำมันนะฮะ ตัวนี้ผมคิดว่าในเมืองทำได้ครับ ในโหมด Eco Mode นะฮะ สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรทำได้สบายๆครับ เพราะว่าผมก็ใช้อยู่ครับท่านผู้ชม ในเมืองลอยตัวนะฮะ อัตราเร่งคงที่ ไม่ใช่ในเมืองนอกเมืองนะฮะ ความเร็วคงที่ อัตราเร่งคงที่ก็อาจจะทำได้เยอะกว่า ทำได้มากกว่านั่นเองครับ ขับรถต่างจังหวัดประหยัดน้ำมันกว่าในกรุงเทพ อันนี้เป็นเรื่องที่แน่นอนนะฮะ เป็นเรื่องจริง ในกรุงเทพรถติดบ่อยนะฮะ อ่า อัตราเร่งนะฮะ สองจุดสี่ นี่ก็เพียงพอนะท่านผู้ชม แล้วเป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะฮะ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าก็เพียงพอครับ ก็ปูดปาร์ตได้ อ่า คันนี้ช่วงล่างดีนะ ช่วงล่างดี คันเร่งก็ดีนะ ตอบสนองได้ดีจริงๆ เป็นรถอีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะครับท่านผู้ชม สีเทาดำนะฮะ สีเทานกพิราบ ก็เป็นที่นิยมนะฮะ คนชอบนะฮะ รถคันนี้ รถสีนี้ดูแลรักษาง่ายนะฮะ ไม่ค่อยเปื้อนนะครับ สีก็ดูแลรักษาง่าย อย่างรถสีดำเนี่ยต้องดูแลรักษายาก สีดำสีขาวนะฮะ อ่า นี่ขึ้นคอสะพานนะฮะ ช่วงล่างดีนะ โยกหน่อย อ่า ผมขอโยกหน่อย นี่จ้ำหน่อย เบรกตูดแดงแล้วคันหน้า ดีครับท่านผู้ชม อ่า การเร่ง ฝนลงนิดๆนะครับ ฝนปล่อยๆ ท่านใดหาอยู่ครับท่านผู้ชม ราคาไม่ถึงล้านครับนะฮะ ผมขาย เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คู่มือ กุญแจสำรอง อยู่ครบ ประวัติศูนย์ เช็คได้เลย เข้าศูนย์ทุกระยะครับท่านผู้ชม บอดี้ก็สวย ทดลองขับแล้วดีนะฮะ ไม่มีกระตุก ไม่มีเสียงสิ่งใดแปลกปลอมขึ้นมานะฮะ จากช่วงล่างไม่มีเงียบ แอร์เย็นเร็วมาก จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะ สำหรับลูกค้าที่เครดิตดีเนี่ย จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม หากใครเครดิตดีนะฮะ ทางวิสารออโต้คาร์ผมมีโปรโมชั่นนะครับ ภายใน สอง เดือนนี้ก็คือเดือนสิงหาคมแล้วก็กันยายนนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไม่คิดดอกเบี้ยนะฮะ ในปีแรก สิบสอง งวดนะครับ คุณจะผ่อน อ่า สี่ ปี อ่า ต้อง สี่ ปีขึ้นไป สี่ ปี ห้า ปี หก ปีนะฮะ ไม่คิดดอกเบี้ยเลยครับท่านผู้ชม แล้วก็ไม่ได้ไปบวกดอกเบี้ยนะฮะ ในปีที่สองด้วยนะ นี่คือโปรโมชั่นจากธนชาตนะครับท่านผู้ชม จากธนาคารธนชาตนะฮะ ให้กับ A Dealer หรือว่าเต็นท์รถที่ได้มาตรฐานนะฮะ ในกลุ่มกาญจนานะครับ ในกรุงเทพเขาไม่ได้ให้ทุกเต็นท์นะท่านผู้ชม ผมบอกไว้เลยนะครับ ผมกล้าพูดได้เลยนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุดครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ปีแรกไม่คิดดอกเบี้ย ลูกค้าผมนะฮะ ออก FORTUNER ตัวเก่าไป วันนี้รับโปรโมชั่นนั้นไปแล้วนะฮะ อ่า อันนี้เอามาบอกกล่าวกันครับท่านผู้ชม แต่รถยนต์มือสองนะฮะ สิ่งที่ผมแนะนำก็คือดาวให้เยอะเข้าไว้ครับ นะฮะ ดาวให้เยอะเข้าไว้นะครับ มันถึงจะคุ้มครับท่านผู้ชม รถคันนี้ก็คิดว่าอยู่กับผมไม่นานครับท่านผู้ชม เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะ ท่านใดสนใจก็รีบเลยครับท่านผู้ชมผม คุยไปหมดแล้วนะฮะว่ารถคันนี้ดีอย่างไรเป็นอย่างไรคุยไปหมดแล้วครับอ่าทุกคำพูดนะฮะนั่นคือการรับประกันจากเบียร์วิสารออโต้คาร์ครับท่านใดดูคลิปนี้แล้วยังไม่มั่นใจก็แชร์คลิปนี้ออกไปนะฮะให้คนที่เขามีความรู้ในเรื่องของรถยนต์นะครับให้เขาได้ดูว่าสิ่งที่ผมนำเสนอสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะฮะแล้วคุณก็ตัดสินใจเอาแล้วกันครับ ผมไม่มีความกังวลใดๆนะฮะ จะเอาใครมาดูก็ได้ครับท่านผู้ชม ผมก็ขายรถมาไม่ใช่น้อยนะฮะก็สายตาก็ ก็ไม่ไม่พลาดนะพลาดยากนะฮะในการดูรถคันไหนดีก็บอกว่าดี ไม่ดีก็ บอกว่าไม่ดีตรงไหนต้องไปปรับปรุงแก้ไขก็ก็บอกกันเลยครับท่านผู้ชม ผมต้องการลูกค้าที่แบบว่าระยะยาวนะฮะ ซื้อรถกันแล้วก็เป็นพี่เป็นน้องกันได้ครับท่านผู้ชม นะฮะไม่ใช่ซื้อรถกันแล้ว โอ้โหนะฮะ ไม่ได้เลยผมไปเดินที่ไหนไม่ได้เลยอย่างงี้ต้องระหวาดระแวงนะฮะโหนี่เบียร์นี่หว่าแม่งยอมรถแมวมากระทืบผม จะออกนอกเต็นท์ต้องมองซ้ายมองขวามันก็ไม่ใช่ถูกไหมท่านผู้ชมนะฮะ ผมต้องการเดินในถนนสายรถยนต์มือสองนี้ให้สง่าผ่าเผย แค่นั้นเองครับ นี่คือผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบพระคุณครับ ครับท่านผู้ชมและนี่ก็คือรถครอบครัวที่น่าใช้อีกคันหนึ่งครับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อนสองล้อปี สองพันสิบแปด สีเทาดำคู่มือกุญแจสำรองยังอยู่ครบๆเลยนะฮะเข้าศูนย์ทุกระยะประวัติดีมากๆเลยบอดี้รอบคันผมดูแล้วทดลองขับผมทดลองแล้วคันนี้ดีจริงครับท่านผู้ชม เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มลูกค้าที่เครดิตดีนะฮะไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยภายในหนึ่งปีแรกจากธนาคารธนชาติเลยครับนี่คือโปรโมชั่นจากทางเราครับท่านผู้ชมท่านใดสนใจรีบเลยครับรถคันนี้อยู่กับผมไม่นานแน่นอนผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะฮะขอย้ำจุดยืนว่าผมนำเสนอด้วยความจริงใจนะครับมีแค่รถยนต์เท่านั้นที่เป็นสื่อกลางที่ทำให้คุณกับผมมาเจอกันครับ รีบมารับไปกลับบ้านครับคันนี้สภาพดี